สวัสดีครับ จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Atisan เบื้องต้นนะครับ และการตั้งค่าใช้กับ temp omron นะครับ อย่างแรกเราต้องต้องรู้ว่าตัว U ตัว ยู เอส บี เสียบอยู่พอร์ตไหนนะครับ พิมพ์คำว่า device device manager นะครับ คลิกตรง port com and L P T นะครับ แล้วก็จะเจอคำว่า ยู เอส บี serial ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ จะอยู่ที่คอมสามนะครับ ต่อไปเข้าตัวโปรแกรม Atisan ได้เลยครับ จากนั้นเมื่อเราเข้าโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ มาคลิกตรงคำว่า config แล้วก็มาที่ drive คลิกคำว่า meter นะครับ เลือกเป็น Modbus นะครับ จากนั้นกดโอเคเมื่อกดโอเคก็จะเด้งมาอีกหน้านะครับ จะเป็นหน้าของ Modbus นะครับ เมื่อกี้เราที่เช็คดูเป็นคอมสามนะครับ แล้วก็ใส่คอมสามตรงตรงช่องนี้เลยนะครับ baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย byte size เป็น แปด parity เป็น E นะครับ stop bit เป็น หนึ่ง time out เป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าตั้งค่า channel ของสัญญาณนะครับ จะมี input หนึ่ง และ input สอง นะครับ แล้วก็จะใส่ค่าตามนี้นะครับ ใส่ค่าที่หนึ่ง แล้วก็ค่าที่สองนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนค่า register จะใส่เป็น แปดหนึ่งเก้าสอง เหมือนกันทั้งทั้ง input หนึ่ง และ input สอง นะครับ เมื่อทำการบันทึกหรือว่าใส่ค่าเรียบร้อยนะครับ ก็มากดโอเคได้เลยครับ แล้วก็ทำการกด on เพื่อเช็คว่าอุณหภูมิ ขึ้นมา ตามที่เราตั้งค่าหรือไม่นะครับ แต่ในวิดีโอนี้เป็นการสอนการเซตค่าเบื้องต้นนะครับ